งานในการหาเรื่องพวกนี้ คือมันคืองานที่จะสร้างซึ่งตรงนี้มูลค่าประมาณ ยี่สิบ
ได้รับเกียรตินะครับถือเป็นการแลกเปลี่ยนกันในลักษณะผู้ผลิตทุเรียนคนหนึ่งของ ถือว่าเป็นพืชที่เหลืออยู่นะผมใช้คำว่าพืชที่เหลืออยู่เพราะวันนี้เนี่ยถ้ามองในสถานผลไม้นะ พืชเศรษฐกิจตัวอื่นก็เทียบเคียงไม่ได้ ถามว่าผมทำมาตั้งแต่ปีไหนในส่วนตัว
ฤดูกาลทุเรียนบางนารานะคะ เราก็จะได้รับเกียรติจากรองกรรมการผู้จัดการบริษัทพิธาน
นะคะที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้รวมถึงโรตารี่และส่วนราชการหลายๆท่านนะคะ
ห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสได้มีการจัดชาวสวนทุเรียน จากความแปรปรวนของสภาพอากาศและก็ฤดูก็อยู่ในราคากิโลห้า
และดิฉันนางสาวจันจิรายุ่งยังค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะวาดค่ะ
สมบูรณ์ของลำต้น แล้วก็เมื่อผลิดอกออกผลมา การที่จะดูแล
สิ่งที่เราสู้กับทุเรียนที่ที่เราต้องสู้ที่ทุเรียนต้องสู้คือธรรมชาติค่ะเพราะว่าปีนี้
การเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนบางนราค่ะ
นะคะตอนนี้ท่านประธานนะคะได้ตัดทุเรียนบางนาราทั้งได้แนะนำการรับสุรับทุเรียนนะคะ ค่ะนี่คือตัวอย่างของการรับทุเรียนนะคะ ชมถึง เนื้อของทุเรียนบางนารานะคะ ค่ะ
แล้วแต่ ผมไม่อยากจะ
ตามมาจากปัตตานีเลยนะคะ กิจกรรมนะคะ ตอนนี้ด้านหน้าเวทีนะคะ ในส่วนของการแข่งขันกินผลไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ของสวนทุเรียนพิธานนราธิวาสอันนี้นะคะเราเป็นสวนทุเรียนบางนาราจริงๆเพราะว่าอยู่ในเขตเอ่อตำบล ตันหยงมัดเอ่ออำเภอระแงะนะคะและทีนี้เนี่ย เอ่อเรามีวิทยาการมีการจัดการแบบใหม่ คือว่าเราใช้ เอ่อความรู้นำความรู้องค์ความรู้จาก จังหวัดจันทบุรีและก็ศึกษาและมีนักวิชาการที่จะช่วยเราในการที่จะ เอ่อทำอย่างไรให้ทุเรียนบางนาราเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ หมายถึงว่าเอ่อเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ทาง ผู้ซื้อคืออาจจะเป็นการส่งออกคือตลาดจีน ต้องการอะไรต้องการทุเรียนที่มีคุณภาพแบบไหน เราจะพยายามไปให้ถึงจุดนั้นและเราก็ เออ เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อที่จะให้เกษตรกรในจังหวัดนราธิวาสของเราเนี่ย ได้เข้ามาเรียนรู้ในสวนของเราว่า วิธีการใหม่ๆการการตัดแต่งกิ่งการให้ปุ๋ยการให้น้ำการดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่จะเป็นความรู้เราขอจากส่วนราชการส่วนของเกษตรของสภาเกษตรในทุกองค์ความรู้ที่เราจะสามารถ หามาได้